นี่ค่ะ ถึงคิ้วข่อยแล้วเด้อเส้นมันก็จะยั่วยั่วจะสิตีนก็ต้องตีนแบบโอ้โหเล็กนิดนึง จะใส่ถั่วงอกสมพักเสียนบ่มีสอนใส่สมไปพอลล่าพี่ขอสมแน่
หนูชื่อลิซ่า
โอเออลิซ่า
ถั่วงอก เย่ลิซ่า
โอ้ยมันอยากซากอะ
ผักเสียน
เนี่ยผักเสียนผักเสียนนี่คั้นเองนะคะคลิปที่แล้วนี่
อุ้ย cowgirl ดูสิคะ
คลิปที่แล้วนี่นั่นแล้ว
กฤษณพงศ์
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อื ม
อัน
เห็นไหมสังเกตเหงื่อแตก
มะกรู
นี่นะคะดู
ยอดมะกรูดนี่แล่นไปเก็บเด้อ
อร่อยอร่อยต้องเก็บต้องเก็บชอบแล้วมัน
360 องศา
เราเอาไปฝากเพื่อนเนาะที่
หวาน
360 องศ
ออสโล
แล้วผัดเป็นผักบุ้งไฟแดงที่จะเลิศเดี๋ยวจะไปทำเหมือนเฮียบอกไอ้
า
ผักกูด
ที่
กะหล่ำปี
ต้องรู้จักวิธีเก็บนะครับ แล้วจะรู้ว่าพันธุ์ไหนที่กินได้หรือกินไม่ได้เพราะมันจะเป็นสองอย่าง
เดี๋ยวเราจะมา โชว์อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะพาเข้าสวน
เข้า
ดง
อืม
ป่า
ผักกูดใช่ไหมสวนดงเลยแหละ
อร่อยไหมคะมุกกี้หวานเจี๊ยบ
จินเอากล้องไปไกลๆหนังหน้าป้าหน่อยสิ ทำร้าย
ป้าหวานเจี๊ยบเนี่ยแกจะ50แล้วนะคะดู หุ่นแกยังเด็ก
เหมือนคนอายุ 25ไหมคะ
ว่า เด็กสมัยนี้ยังอาย
ค่ะ
พี่มุกกินโชว์ค่ะพี่มุกหวานเจี๊ยบกินโชว์เป็นครั้
แวบหนึ่งนะคะเพราะว่าเส้นยังไม่ขาด
งแรกที่ซิมไอ้
อ้าว
ขนมจีนไรโควิดแล้วมันตีนระวังตีนสิดีดปากเนี่ย
ขอโทษค่ะ
ตีนสิดีดสมอยู่ใส่บ่ใส่สม เอาลืมสมอีกเอาไปโลดเดี๋ยวไปเอามาใหม่ มันน่ะ โอ้ยเอามาพริกบ่เอามาพริกบ่
ปกติกินขนมจีนนี่ดิฉันกินกับตะเกียบนะคะ
เอาตะเกียบมันบ่
ถือว่าเกรงใจอยู่นะเนี่ย
โอ้ไปเอาตะเกียบมาตัว
และกินไม่ถูกเลยดูซิ
แม่นบ่ใส่มือก็ได้
ไม่ไหวค่ะมันร้อนคุณ
แม่นบ่
เดี๋ยวนะ
รสชาติเป็นจังไดเป็นได้ผ่านบ่เป็นได้ผ่านบ่
ไม่ต้องช่วยหนู
อืม
รสชาติเป็นไงมั่ง
ยั่วยั่วค่ะขนมจีนยั่วยั่ว้
โอ เบิ่ง
มันไม่อร่อยนะคะแต่ต้องบอกว่าอร่อย
เพราะว่า
เดี๋ยวเขาจะตี
เดี๋ยวเขาจะบ่ให้กิน
<laughs>
พี่คิดรสชาติเป็นจังได ไอ้ขนมจีนกะเลียง
ผ่าน ผ่านผ่าน
ไอ้ชื่อข่อยชื่อกะเลียงอยู่
อืม
Norway นี่ชื่อกะเลียงเพราะว่านี่แหละคนนี่แหละตั้งชื่อให้
ไล่โควิดอีหลี
อะไรลิ
สองสามคำกับเหงื่อแตกสะแล้ว
ซาซาซาผู้ใดเงือบอกมาเบิ่งเด้อ
แซ่บตาสวด
ไอ้คอนเซปต์พี่คิดก็คือแซ่บถอดแว่นในที่ละตาสวดต้องเฮ็ดจังได
พี่น้องคนได้เย็ดมาจะเป็นห่วงเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวกินปลาตุยางอยู่นี่
แซ่บตาสวด
บาดนี่ก็เมื่อเบิ่งคิ้วกำนันคิดหัวหอมนะคะนางหน้าเป็นยังไงเหงื่อแตกปากแม่นบอก
เหงื่อแตกสะว่าแมันเท่าทว่านทั้งเก่าเปิด
เอาเบิ่งเจนแกมีเหงื่อบ้างหรือเปล่าโอ้นี่เขาแต่งหน้าได้ดีจริงๆ
ไม่มี อืม
หน้าก็ยังอยู่ได้เอ้ยอะไรนะหน้ายังอยู่ได้ บอกว่าเขาไม่เคยมีเหงื่อมันก็ไม่มีจริงว่ะ หน้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่เริ่มมันนิดนึง
มาถึงคิวกูห้ามซูมนะอย่ามาใกล้หน้ากูเลยนะ
เจ๊กินคอลลาเจนเป็นไงแล้วดีขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ยเจ๊ จานที่สองเป็นยังไงเจ๊
เหงื่อยังไหลอยู่เหมือนเดิมแต่ไม่เยอะเหมือนสาวๆเขาไม่
แมนบอก
แล้วคอลลาเจนนะเจ๊คอลลาเจนเป็นไงดีขึ้นเปล่า
ค่อยมีเหงื่อ
กินคอลลาเจนไปตีนไก่กี่ตีนแล้วอ่ะ
ตื้นขึ้นมาไหม
โอ้ยบ่มีเลย
โอ้ my god
โอ้สุดยอดเลยแป้นเอิดเติร์ดเลยนานะบ่มีคุ้มบ่มีหยังเลย
ห้ามพูดอะไรให้อีป้าหัวเราะนะตอนนี้
พอ ตอนนี้ก็ไอ้เข้าจานที่สองเลยเด้อค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปซื้อหมดเกลี้ยง
พี่มุกจานที่เท่าไหร่เจ้า
ที่สองเหมือนกันค่ะ
ไม่ได้ซื้อมาด้วยไม่ได้ซื้อติดมือมา
อร่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมแค่น้ำหนัก
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มันหอน
มัน <laughs> เบิ่งสภาพก่อน ว่ามันแสบซีดซัดขนาดใดต้องเบิ่ง
ไม่ได้ปรุงทำไมมันเผ็ดวะ
หนังหน้าข่อยไว้
เออ ดังเปิ้งแล้วปะเนี่ย
อะไรนะขิง
บ่จักเบิ่งบ่จักปึงมาหมดทุกอย่างเลย
เผ็ดขิงเหรอไม่ได้เผ็ดพริกเหรอ
พริกด้วย
แซ่บอีหลีถ้วยที่สองแล้วค่ะถ้วยที่สองแล้ว ตีนนี่ก็ต้มได้พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ออกจากบ้านไม่ได้นะต้องไปกินชามที่ต่อ
ตีนนี่เฮาต้องบ่ให้เปื่อยเฮาก็พอดีกึดๆน่ะนะ
เพราะได้ยำ
แม่นไอ้คันมันอยากได้ไอ้แคลเซียมหลายก็กลืนทั้งกระดูกโลด
ติดคอพอดี
เออไม่ไหวค่ะคุณ
อันนี้ละแซบตาเหลือกเลย
ติดคอพอดี
ถ้าถึงขนาดนั้นป้าขอลาออกนะ เดี๋ยวตีนติดคอ
เออกลัวตีนติดคอ ถ้าตายเพราะตีนติดคอนี่มีแต่คนสมน้ำหน้านะ
บ่แม่นว่าเผ็ดเด้อค่ะมันฮ้อน ฮ้อนเพราะขิงนะ
ขนาดกูตายธรรมดาเขายังสมน้ำหน้าเลยแล้วกูตีนติดคอเนี่ยอุ้ย
รสชาติของขิงจะเฮ็ดให้เฮาเหงื่อเฮาแตก
เป็น
มหา
เป็นการ
ประวัติศาสตร์
กาพย์
ไอ้ดีท็อกไปอีกแบบนึง
อืม
เนี่ยต้องสูตรนี้ค่ะสูตรนี้ค่ะ
สาวไทยกินสปาเกตตี้ติด
อ่า
ตีนไก่ติดคอแม่ค้ากินอย่างเดียวค่ะ
พอแล้ว วิธีการกินข้าวปุ้นค่ะ เอาขึ้นมาจังซี่แล้วก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ยัดใส่ปากนะคะ
แล้วก็สวบ
สปาเกตตี้เหรอคะ
อืมสวบ
สวบปุ๊บ
ตัว
แซ่บตาหลุดบัดเนี่ย อืมอันนี้ก็เอิ้นว่าปม
พี่มุกกินแบบน้องจินอะ
ไม่
ตักใส่ช้อนหนูก็กินแบบนั้น
แซ่บอีหลี กับผักเสียนสิได้รสชาติเลยให้กว่าอยู่ภูเก็ต
อืม อืมครับ
ดาไปกินก๋วยเตี๋ยวเพื่อนบอกทำไมมึงกินเรียบร้อยจังเลย
ขนมจีนไล่สูตรไล่โควิดนะครับเราจะเน้นผักเครื่องเคียงนะครับ
อือหือ
อันนี้นางเอกของงานนะครับ ผักกูดนอร์เวย์
ค่ะ
เยี่ยมเลย
ต้มกะทินะฮะ ก็ กระเทียมป่าดอง ส้มคั้นส้มนะฮะ
อือหือ
นี่น่ารักมากเลย
แล้วก็มีผักเสี้ยนนอร์เวย์คั้นส้มอีกนี่
เดี๋ยวส่งดูแบบว่าเป็นเบบีเลย
เหลือแค่นี้เกลี้ยงตับ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะพอลล่าอีนี่เข้าข้างตัวเองเละเลยนะมึง
ผักสดอีก ผักสดอีกกะละมังอันนี้สำหรับน้องลิซ่าคนเดียวนะคะอู้ภาพนี้ได้แจ่มจำหลัดมากเลยอ่ะ ทำท่ากินผักสิทำท่ากินผัก ผักสดค่ะผักสด
ผักสด
ข้างหน้าหนูน่ะหน้าหนูน่ะ กะละมังนั่นน่ะ
เป็นช้างสิ
หนูเป็นลิซ่าไม่ใช่เหรอ
หนูเป็นลิซ่า
อืม
หนูวันนี้หนูอยากเป็นลิซ่าอันอยาก
นะครับ อีกสักครู่นะครับ เราจะพาทุกคนไปตะลุยดอยหมงนะฮะ
ได้หมง
ที่โฮมนันซันนะฮะ
ไปเก็บกระเทียม